สวัสดีครับ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวอุบลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้หมากเหม็นหรือว่าทุเรียนเฮาล่ะพี่น้อง มากินให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ พอดีไประยองมาเลยได้ทุเรียนมานะครับ พาลูกไปเที่ยวทะเลเพิ่งมาฮอดพี่น้อง ได้แวะซื้อทุเรียนระยองมาซิมเบิ่งนะครับผม นี่แหละพี่น้อง 1,000 ครับ ผ่าออกมาเลยส่ำนี่แหละครับผม สี่พูพี่น้อง ทุเรียน 1,000 นะครับผม อ่ะ ก่อนจะแซ่บ ก่อนจะนี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลนะครับเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับผม แกะออกมาได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บนะครับผม โอ้ เอาแฮงพี่น้องเอ้ย ไประยองมามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับผม พาลูกไปเที่ยวนะครับ เนื้อแน่นดีนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็พอไปเนาะพี่น้อง มันทะเลนะครับ มันเป็นหน้าร้อนเนาะ ข้าวเหนียวตรงนี้เนาะพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจนะครับผม ขอโทษขออภัยผู้บ่กินนะครับเด้อพี่น้อง ในบ่ใหญ่นะพี่น้อง บ่าวอุบลก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะพี่น้อง เต็มที่กินได้ก็ประมาณพูหนึ่งหรือว่าสองพูนะพี่น้อง อากาศร้อนๆ จั่งซี้แฮ่งกินหลายบ่ค่อยได้นะครับ ช่วงนี้กำลังมีให้กินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน ถ้าไปทางระยองนี่พอมีเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เพิ่นจะขายนำข้างทางหาหยังก็หลายนะครับ มาปาดเองนะพี่น้อง ก็อาจสิม่นแน่นะครับ นี่แหละเขาว่าเดือนเมษาพี่น้องเอ้ย ฮ้อนครับ กินเลยครับพี่น้อง บ่าวอุบลย้านมันฮ้อนในนะครับเนาะ เพราะว่ากินหลายบ่ค่อยได้นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามทั้งช่อง YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจกับบ่าวอุบลนะครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ